สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกทุกท่านนะครับมาเจอกับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ครับผมคัดมาสามคู่จัดเต็มกันแบบเน้นๆนะนะครับก็จะมีศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกอยู่หนึ่งคู่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพรอบเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดที่สองอีกหนึ่งคู่แล้วก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไฮไลท์ประจำวันนี้ก็จะเป็นแมนซิตี้กับเรอัล มาดริดอยู่หนึ่งคู่นะครับซึ่งเมื่อคืนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้คู่ชิงไปยืนรอคู่ระหว่างแมนซิตี้กับเรอัล มาดริดนะก็จะเป็นอินเตอร์มิลานนะครับจะไปยืนรอชิงแล้วนะนะครับและแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอิสตันบูล บูยูคเซ็คจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุมรานิเยสปอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามบาเชกเซฮีฟาติเตมสตาดิอูจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอิสตันบูลอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะสิบห้าเสมอหกแพ้ไปสิบเกมยิงได้สี่สิบสี่เสียไปสามสิบสามประตูมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับส่วนฝั่งอุมรานิเยสปอร์นะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอแปดแพ้ไปสิบเจ็ดเกมยิงได้สี่สิบสองเสียไปห้าสิบหกประตูมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอิสตันบูลครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เป็นการเสมอกันไปหนึ่งนัดโดยที่อุมรานีสปอร์ในรอบสามเกมที่เคยเจอกันเนี่ยไม่เคยเอาชนะอิสตันบูลได้เลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอิสตันบูลเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อิสตันบูลนะครับแพ้กับกาลาตาสลายไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของอิสตันบูลในรอบมาเกมอิสตันบูลพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งอุมรานีสปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดอุมราชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อุมรานีสปอร์เปิดบ้านเอาชนะชีวาสปอร์ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของอุมราในรอบเกมนะครับอุมรานีสปอร์พาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอิสตันบูลต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่อิสตันบูลต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอิสตันบูลราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งอุมรานีสปอร์ราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งคู่นี้ครับก็น่าสนใจเนื่องจากผลงานและสถานการณ์ของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันพอสมควรเลยนะเจ้าบ้านอิสตันบูลนะครับก็ยังคงมีลุ้นที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะนะครับแต่ว่าคะแนนก็ค่อนข้างจะห่างจากอันดับที่สี่อย่างอาดาน่าห่างอยู่ที่เก้าคะแนนเลยเดียวจากการแข่งขันไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดเท่ากันนะนะครับก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรสำหรับอิสตันบูลที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปในปีหน้านะครับ ส่วนฝั่งอุมรานีสปอร์สถานการณ์ณตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบเจ็ดมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนจากการลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดก็ถือว่าอุมรานีสปอร์ยังคงมีความสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นอยู่นะครับซึ่งถ้าเรามาส่องถึง line up ของทั้งสองทีมนะครับวันนี้ฝั่งอิสตันบูลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีเลโอดูอาเต้จากคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะเป็นดานเนียลอเล็กซิสจะเล่นกลางคู่กับลูคัสปิเกียนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะเป็นเนสตูลุกมามุดเทคเดเมียแล้วก็เซอร์ดานกูเดอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้านี้ก็จะวางจาฟิเกเรโดจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอุมรานิเยสปอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีโทมิสลับคูมัสจากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้คาดว่าจะใช้โอนูอายิกไอแซคซากิแล้วก็เซอร์กันก๊อกซูนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะมีเกลอนโดโอมุตเนเยแล้วก็โอลาเลนวาจูโคยาเต้นะครับซึ่งคู่นี้นะครับแน่นอนครับถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมไม่ต่างกันเลยนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอิสตันบูลเนี่ยฟอร์มดูดีกว่าเล็กน้อยเพียงเท่านั้นเองซึ่งอิสตันบูลครับเก็บชัยชนะได้สองเกมจากห้าเกมหลังสุดนะแต่ว่าถ้าเราไปสังเกตนะครับทีมที่ฝั่งอิสตันบูลแพ้เนี่ยมักจะเป็นทีมใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับกาตาสไลหรือว่าจะเป็นการแพ้ให้กับเฟเนบาเช่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าอิสตันบูลก็มักจะแพ้ทางทีมใหญ่เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นทีมเล็กเนี่ยอิสตันบูลก็สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนฝั่งอุมรานิเยสปอร์นะครับที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มย่ำแย่สุดๆชนะได้เกมเดียวนะจากรอบห้าเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสี่เกมก่อนหน้านี้แพ้ไปที่สี่เกมรวดเลยนะครับซึ่งสถานการณ์ของอุมรานิเยสปอร์ก็แน่นอนครับกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นแบบสุดกำลังเลยนะส่วนทางกับฝั่งเจ้าบ้านที่ยังคงต้องการแต้มนะครับที่จะไปลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมนะและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมนี้นะอิสตันบูลครับเล่นในบ้านเจ็ดเกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้สี่เกมนะแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมก็ถือว่าผลงานในบ้านของอิสตันบูลก็ยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะแต่ฝั่งอุมรานิเยสปอร์เนี้ยค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะจากรอบเจ็ดเกมหลังสุดเท่ากันนะอุมรานิเยสปอร์ครับชนะเกมเยือนได้เกมเดียวแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนอกนั้นห้าเกมเกมเยือนแพ้ไปทั้งหมดเลยโดยที่สามเกมหลังสุดแพ้เกมเยือนมาที่สามเกมรวดไม่ว่าจะเป็นการไปเยือนเคซิปอร์เยือนคารากูมักแล้วก็เยือนอาลายาสปอร์นะก็ถือว่าสามเกมนี้แพ้มาสามเกมติดต่อกันเลยนะครับฉะนั้นคนนี้จากภาพรวมของทั้งสองทีมและจากเรทราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านอิสตันบูลต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกซึ่งคนนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างอิสตันบูลก็ยังคงน่าสนใจมากกว่าถึงแม้ว่าทีมเยือนยังคงจะลุ้นตกชั้นนะแต่เกมเยือนของฝั่งอุมรานิสปอร์ไม่ดีเลยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอิสตันบูลจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับไปกันที่ศึก อี เอฟ แอล Championship ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์แดงมิดเดิลสโบจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของช้างกระทืบโลงโคเวนทรีซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับมิดเดิลสโบจบอันดับที่สี่ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแข่งไปทั้งหมดสี่สิบหกนัดทำได้เจ็ดสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งโคเวนทรีจบอันดับที่ห้านะครับแข่งไปทั้งหมดสี่สิบหกนัดเนี่ยทำได้เจ็ดสิบคะแนนนะครับ สถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมิดเดิลสโบรห์ครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็เป็นการเสมอกันไป สอง นัด โดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้โคเวนทรีไม่เคยเอาชนะมิดเดิลสโบรห์ได้เลย ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านครับมิดเดิลสโบรห์เก็บชัยชนะได้ หนึ่งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับซึ่งผลประกอบการของมิดเดิลสโบรห์นะครับก็พาทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมยกไป หนึ่ง เกม แล้วก็พาลบไปที่ สาม เกมนะครับส่วนฝั่งโคเวนทรีฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดโคเวนทรีชนะมา สอง แล้วก็เสมอไป สาม เกม โดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้โคเวนทรีไม่เคยแพ้ใครเลยครับผลประกอบการของโคเวนทรีในรอบเกมครับโคเวนทรีพาทำเงินไปที่ สี่ เกม แล้วก็ยกไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรห์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะนะครับแล้วก็ราคาน้ำเนี่ยหลายๆสำนักราคาน้ำดูเหมือนว่าจะเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรห์ด้วยนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่เจ้าบ้านมิดเดิลสโบรห์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งมิดเดิลสโบรห์ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งโคเวนทรีราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์หก นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมนะครับสถานการณ์ก็ไม่ต่างกันเกมที่แล้วทั้งสองทีมเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นเกมเพย์ออฟในนัดแรกที่ค่อนข้างจะระมัดระวังหลังบ้านกันเป็นพิเศษเลยนะนะครับซึ่งเกมนี้นะครับจาก line up ทั้งสองทีมนะเริ่มจากความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรห์มิดเดิลสโบรห์ครับจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายก็จะมีไอรอนลัมซี่กับแม็กคุกนะครับโดยที่หนึ่งรายก็ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นจอห์นนี่เฮาสันซึ่งวันนี้ครับคาดว่าไมเคิลคาริกกุนซือของทีมก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีแพดดี้แม็กแนร์จากคุมบัญชาการในเกมรับ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะใช้อเล็กซ์โมเวตจะเล่นกลางคู่กับเฮเดนเฮกนี่นะครับโดยที่สามนรกวันนี้ก็จะเป็นมาคัตฟอร์ดชูปาอักปอมแล้วก็แลลี่แม็กกรีนะครับหน้าเป้าก็จะวางแคมเมรอนอาร์เชอร์จะลงลาดตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโคเวนทรีซิตี้ภายใต้การคุมทีมของมาร์คโรบินความพร้อมในวันนี้โคเวนทรีก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะมีเคซี่พาลเมอร์คัลลัมโอฮาเล่แล้วก็ฟาบิโอตาวาเรสนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าคนที่จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับแนวรับก็จะมีคายไมเคิลเซนจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้คาดว่าจะใช้เรียมเคลลี่จะเล่นกลางคู่กับคูซาโวฮาเมอร์นะครับโดยที่ตัวปั้นเกมหรือว่า หน้าต่ำวันนี้ก็จะใช้จอร์จเอ็กเครสนะครับแล้วก็คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นวิกเตอร์เกรโกเรสจะเล่นหน้าคู่กับแมตต์กอดเดนนะครับ ก็จากภาพรวมจาก line up ของทั้งสองทีมก็ถือว่าทั้งสองทีมวันนี้จัดชุดใหญ่จัดเต็มมาเล่นกันเลยนะตามสไตล์ของเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบรห์นะมิดเดิลสโบรห์จุดแข็งก็อยู่ที่ลูก counter attack นะครับก็ถือว่าการเล่นเคาน์เตอร์ของมิดเดิลสโบรห์ก็ค่อนข้างจะหวังผลได้เลยนะนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะหลายๆคนของมิดเดิลสโบรห์ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีทักษะสูงหลายคนเลยนะโดยเฉพาะชูปาอักปอมนะครับแต่จุดบอดของมิดเดิลสโบรห์ชุดนี้ก็อยู่ที่การเช็คล้ำหน้านะครับเรียกได้ว่าการเช็คล้ำหน้าก็ค่อนข้างจะเป็นจุดอ่อนของ มิดเดิลสโบรห์ชุดนี้รวมไปถึงสไตล์การเล่นมิดเดิลสโบรห์ชุดนี้ก็จะเป็นการเล่นบอลสั้นซะมากกว่านะเรียกได้ว่าเป็นบอล possession นะครับก็ถือว่าเป็นมิดเดิลสโบรห์ที่ถูกถ่ายทอดมาโดยไมเคิลคาริกที่เน้นการครองบอลซะเป็นส่วนใหญ่นะนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับโคเวนทรีชุดนี้ก็จุดแข็งอยู่ที่ลูก counter attack เช่นเดียวกัน บวกกับการโจมตีทางริมเส้นของโคเวนทรีก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะนะครับแต่จุดอ่อนของโคเวนทรีชุดนี้ก็อยู่ที่การคุมพื้นที่การเข้าแย่งฟุตบอลหรือการไล่ press นะครับโคเวนทรีชุดนี้ก็ถือว่ายังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับบวกกับอีกหนึ่งจุดนะการจบสกอร์ของโคเวนทรีชุดนี้ก็ดูเหมือนเป็นจุดอ่อนเหมือนกันเรียกได้ว่าโคเวนทรีก็ค่อนข้างจะใช้โอกาสเปลืองนะครับซึ่งโคเวนทรีชุดนี้เนี่ยสไตล์การเล่นก็จะเป็นบอลยาวซะส่วนใหญ่กับบอลขึ้นทางริมเส้นนะอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นลูกยิงไกลที่ฝั่งโคเวนทรีจะมีเอ็กเกรสเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งแถวสองอย่างฮาร์เมอร์กับเคลลี่ก็เป็นตัวยิงไกลค่อนข้างจะหวังผลได้แต่จากภาพรวมของทั้งสองทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับคู่นี้ผมมองว่าด้วยมิดเดิลสโบรห์ที่เล่นในบ้านครับผลงานของมิดเดิลสโบรห์ฤดูกาลนี้ดีอย่างมากจากการที่ลงเล่นในบ้านนะซึ่งถ้าเรามาดูภาพรวมทั้งฤดูกาลในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพมิดเดิลสโบรห์เล่นในบ้านไปทั้งหมด ยี่สิบสาม เกมชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ไปแค่ สาม เกมนะในบ้านนะครับโบโรยิงได้ถึง สี่สิบหก แล้วก็เสียไป สิบเก้า ประตูก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมของฝั่งโบโรส่วนฝั่งโคที่เกมเยือนฤดูกาลนี้นะครับจาก ยี่สิบสาม เกมนะ ชนะไป เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ไปที่ เจ็ด เกมยิงได้ ยี่สิบแปด เสียไป ยี่สิบสอง ประตู ก็ถือว่าผลงานเกมเยือนของโคที่ไม่ได้ขี้เหร่แต่ฝั่งมิดเดิลสโบรห์ครับโดดเด่นมากกว่านะนะครับแน่นอนครับด้วยผลการแข่งขันในเกมแรกที่ผลออกมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผมมองว่าเกมนี้ครับเริ่มต้นทั้งสองทีมจะเล่นกันแบบระมัดระวังเช่นเดิมนะครับแต่นะครับแต่ว่าถ้ามีลูกแรกมาเมื่อไหร่โดยที่อาจจะเป็นครึ่งแรกถ้ามีเม็ดแรกนะผมมองว่าเกมนี้มองสกอร์สูงได้เลยเนื่องจากทั้งสองทีมใส่กันแหลกแน่นอนโดยเฉพาะทีมที่เป็นฝ่ายตามนะครับบวกกับทั้งสองทีมศักยภาพทีมจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ผมมองว่าถ้าใครได้ลูกแรกในเกมวันนี้มีโอกาสปิดจ็อบเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้สูงมากเลยซึ่งเกมนี้นะครับถ้าใครที่ชนะก็จะผ่านไปเข้าชิงที่จะเจอกับลูตันทาวน์ที่เมื่อวานเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ทำให้ลูตันทาวน์นะครับไปยืนรอชิงแล้วนะครับและคุณนี้ครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมนะจากราคาที่เปิดมาเป็นมิดเดิลสโบรห์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกผมมองว่าราคาค่อนข้างจะแข็งบวกกับราคาน้ำอย่างที่บอกครับเทมาทางฝั่งเจ้าบ้านเกมนี้ผมอ่านว่าฝั่งมิดเดิลสโบรห์ที่ได้เล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีคาดว่าวันนี้มิดเดิลสโบรห์นะครับจะเปิดบ้านเฉือนชนะโคเวนทรีไปได้แน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สิงห์แดงมิดเดิลสโบรห์จะผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบรองชนะเลิศในนัดที่สองก็จะเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัล มาดริดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซิตี้อยู่อันดับที่หนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็แข่งไปทั้งหมดสามสิบห้านัดณตอนนี้นะมีอยู่แปดสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งเรอัล มาดริดรั้งอันดับที่สองของศึกลาลีกาสเปนนะครับแข่งไปแล้วสามสิบสี่นัดเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้ครับเก็บชัยชนะได้ สาม นัด เสมอกัน หนึ่ง นัด แล้วก็เป็นฝั่งเรอัลมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เรอัลมาดริดเสมอกับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อเกมที่แล้วนะนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ สี่เสมอหนึ่งแล้วก็ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้ซิตี้ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิตี้ครับบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรอัลมาดริดฟอร์มห้านัดหลังสุดมาดริดชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของมาดริดในรอบเกมนะครับมาดริดพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาวันนี้ครับซิตี้ยังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่รายเดียวก็จะเป็นนาธานอาเก้ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเป๊ปก็จะวางระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดอร์ซอนโมเรสหน่วยรับสามคนนะครับก็จะมีคายวอลเกอร์ลูเบนดิอาสแล้วก็มาเนโอคันจินะครับโดยที่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นโรดี้จะเล่นคู่กับจอห์นสโตน ตรงกลางสี่คนนะครับก็จะมีแบร์นาร์โดซิลวากับแจ็คกริตเนี่ยเล่นตรงริมเส้นนะนะครับโดยที่คู่มิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้ก็จะเป็นอิคายกุดูกันกัปตันทีมจะลงเล่นคู่กับเควินเดบอยที่กลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งโดยที่หน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงลาดตะข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โลแอนเชลตินะครับ เรอัลมาดริดวันนี้ก็ full team จัดๆเลยนะไม่มีในงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยนะครับโดยที่เรอัลมาดริดก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นตีบงกูตัว แนวรับสี่คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นดานิคาวากาวฝั่งซ้ายจะใช้ดานิอาราบาโดยที่คู่เสนาวันนี้ก็จะเป็นอันโดรูเกอร์จะเล่นคู่กับเอแดมมิลิเตาที่จะกลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งนึงนะครับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะมีโทนี่โคสเอดูอาโดคามาวิงกาแล้วก็ลูก้าโมริชโดยที่สามคนนี้ก็จะเป็นเฟเดริโกเบอร์บาเดคาริมเบนเซม่าแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับก็เรียกได้ว่าราคาหนึ่งลูกนี่ถือว่าแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับซิตี้ที่เปิดบ้านรอเจอกับเรอัลมาดริดราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่แมนซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกถ้าเรามาต่อฝั่งซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด ถ้าเราไปลองฝั่งเรอัลมาดริดราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับน่าสนใจตรงที่ทั้งสองทีมนะผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนักอ่าแมนซิตี้เนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะจากรอบห้าเกมหลังสุดแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมจากรอบห้าเกมหลังสุดเช่นเดียวกัน ซึ่งผลงานที่ผ่านมาถือว่าซิตี้ก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ยังคงเอาชนะเอเวอร์ตันได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะ ส่วนฝั่งเรอัล มาดริดนะครับก็มีหลุดแพ้ไปเกมหนึ่งจากรอบ ห้า เกมหลังสุดนะครับมีชนะไป สาม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมก็ถือว่าผลงานของเรอัล มาดริดก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะแต่ถ้าเทียบกับซิตี้ซิตี้ยังคงดีดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งสถิติ head to head ก็น่าสนใจนะก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นแมนซิตี้นะฮะทำผลงานได้ดีกว่าเรอัล มาดริดก็ในช่วง ห้า เกมหลังสุดนี้ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะได้ สาม เกมเลยนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยามที่เจอกับเรอัล มาดริดในช่วงหลังนี้นะครับถึงแม้ว่าช่วงหลัง สอง เกมหลังสุดอาจจะเป็นซิตี้แพ้ไป หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกม ซึ่งเป็นเกมที่แล้วแต่นะครับย้ำว่าแต่นะถ้าซิตี้เจอกับมาดริดที่สนามเอติฮัดสเตเดียมหรือว่าซิตี้ได้เล่นในบ้านเนี่ยซิตี้มักจะมีผลงานที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับก่อนหน้านี้มีเสมอไป สอง เกมนะแล้วก็เป็น สาม เกมหลังสุดที่ซิตี้ชนะเหนือเรอัล มาดริดได้ทั้ง สาม เกมรวดไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรายการอ่าโกลาชับมิดในรายการ ไอ ซี ซี นะก็จะเป็นซิตี้เอาชนะมาดริดไปที่ สี่หนึ่ง เกมนี้ก็ถือว่าไม่นับนะก็ไปนับเกมทางการแล้วกันนะครับเป็นเกมที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเกมปี สองพันยี่สิบ ซิตี้ชนะไป สองหนึ่ง ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสอง ซิตี้ชนะไปที่ สี่สาม ก็ถือว่าคู่นี้ครับคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าบ้านใครบ้านมันนะนะครับแล้วก็สถิติการเล่นในบ้านของซิตี้ในทุกรายการนับ แปด นัดหลังสุดซิตี้นะครับชนะไป แปด เกมรวดนะครับก็ถือว่าผลงานการเล่นในบ้านของซิตี้ยังคงแข็งแกร่งเอาเรื่องอยู่นะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดเล่นเป็นเกมเยือนทุกรายการเลยนะนะครับเกมเยือนของมาดริดก็มีชนะไป สี่ เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมแล้วก็มีหลุดแพ้ไปที่ สาม เกมโดยที่ สอง เกมหลังสุดเกมเยือนของเรอัล มาดริดแพ้ไปที่ สอง เกมรวดก็เป็นเกมในลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเกมที่แพ้กับคิโรนาไป สี่สอง แล้วก็เป็นเกมที่แพ้กับโซเซดัดไป สองศูนย์ นะครับและถ้าเรามาดูถึงสถิติส่วนตัวของผู้เล่นทั้ง สอง ทีมนะผู้เล่นที่มีค่าเรตติ้งสูงๆของทั้ง สอง ทีมนะครับฝั่งแมนซิตี้ก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์มีค่าเรตติ้งสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเก้า อันดับ สอง เควินเดอบรอยน์ก็ เจ็ดจุดสี่แปด อันดับ สาม ก็จะเป็นรูเบน ดิอาส เจ็ดจุดสองสอง นะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดก็จะเป็นเวนิซิอุสจูเนียร์นะอันดับหนึ่งก็จะมีค่าเรตติ้งอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสี่ รองลงมาก็จะเป็นเบอร์บาเด้มีค่าเรตติ้งสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า อันดับสามก็จะเป็นโรดริโก้มีค่าเรตติ้งสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสี่ นะซึ่งผู้เล่นทั้งหมดเนี้ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มหรือว่าโชว์ผลงานได้ดีในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะและถ้าเรามาดูอันดับดาวซัลโวของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทั้งสองทีมนะฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่กดไปแล้ว สิบสอง ลูกรองลงมานะครับเป็นริยัดมาเลสกดไปแล้ว สาม ประตูแล้วก็เป็นเควินเดอบรอยน์กดไปแล้ว สอง ประตูซึ่งอันดับหนึ่งกับสอง สามเนี่ยผลต่างประตูเนี่ยห่างกันเป็นอย่างมากเลยนั่นหมายความว่านะครับฮาแลนด์ก็ยังคงความคมอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในรายการพรีเมียร์ลีกหรือว่าในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนฝั่งเรอัล มาดริดก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ที่นำเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับกดไปแล้ว เจ็ด ประตู อันดับ สอง ก็จะเป็นโรดริโก้กดไป ห้า ประตูอันดับ สาม ก็จะเป็นคาริมเบนเซม่ากดไปแล้ว สี่ ประตู ซึ่งทั้ง สาม รายนี้ก็เป็นสามแนวรุกตัวสำคัญ หรือว่าเป็นสามแนวรุกตัวหลักของเรอัล มาดริดในชุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่แอสซิสต์มากที่สุดนะฝั่งแมนซิตี้ก็จะเป็นเควินเดอบรอยน์ แอสซิสต์ไปแล้ว สี่ อันดับ สอง ก็จะเป็นชาวกันเซโลแอสซิสต์ไปแล้ว สาม ซึ่งชาวกันเซโลก็ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นนะแล้วก็อันดับ สาม ก็จะเป็นอีคายกุนโดกันที่ แอสซิสต์ไปแล้วสองลูกนะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดครับผู้เล่นที่แอสซิสต์มากสุดก็จะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์แอสซิสต์ไปแล้วห้าลูกอันดับสองเวอร์เบเด้แอสซิสต์ไปแล้วสามแล้วก็อันดับสามนะครับเป็นโทนี่โครสแอสซิสต์ไปแล้วสองนะนะครับซึ่งความคาดการณ์ของรูปเกมในวันนี้นะผมอ่านว่าก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ในบ้านเกมนี้จะเปิดเกมรุกบุกใส่ฝั่งเรอัล มาดริดแน่นอนถ้าใครได้ดูเกมที่แล้วนะถึงแม้ว่าซิตี้ไปเยือนเรอัล มาดริดนะครับซิตี้ก็ยังคงครองบอลได้เหนือกว่าเรอัล มาดริดอย่างเห็นได้ชัดเจนเพียงแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยซิตี้เจาะไม่เข้าหรือว่าจบไม่คมเองนะทำให้แมนซิตี้ได้ผลเสมอออกมาจากเกมนั้นนะนะครับเกมนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านเปิดเกมรุกบุกใส่ฝั่งเรอัล มาดริดแน่นอนนะครับต้องดูว่าเรอัล มาดริด จะต้านเกมรุกของฝั่งเจ้าบ้านอย่างซิตี้ได้ไหมซึ่งเกมที่แล้วนะเรอัล มาดริดค่อนข้างจะเหนียวพอสมควรนะครับแต่เกมนี้อย่างที่บอกเป็นเกมเยือนที่เรอัล มาดริดมีผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ซึ่งคู่นี้นะครับถ้าลูกแรกมาเร็วนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้หรือว่าเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดยิงได้ก่อน ผมมองว่าเกมเปิดแน่นอนนะถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่นะครับคู่นี้เตรียมกดเลยสกอร์สูงนะนะครับแต่จากภาพรวมของทั้งสองทีมบวกกับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยถ้าเทียบนักเตะกันแบบตัวต่อตัวปอนต่อปอนนะผมมองว่า ถ้าเป็นรายบุคคลนะฝั่งมาดริดดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นทีมเวิร์กผมมองว่าซิตี้ดูเหนือกว่าฝั่งเรอัล มาดริดฉันครับคู่นี้จากราคาที่เปิดมานะเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ต้องมองว่าราคาค่อนข้างจะแรงนะแต่ราคาที่เขากล้าเปิดมาถึงหนึ่งลูกผมมองว่าวันนี้ทางเว็บหรือว่าทางโต๊ะเขาอ่านว่าซิตี้นะจะชนะอย่างน้อยหนึ่งเม็ดซึ่งผมก็มองตรงไปทางนี้นะคาดว่าวันนี้ซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะเรอัล มาดริดได้นะครับชั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากที่จะเจ้านะนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกมเปิดเมื่อไหร่คู่นี้หลังบ้านเปิดแน่นอนและผมคาดว่าจะเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเอาชนะเรอัล มาดริดได้เกินหนึ่งเม็ดฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้งสามคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ของแมนซิตี้กับเรอัล มาดริดใครจะผ่านเข้าไปในรอบชิงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และนอกเหนือจากทั้งสามคู่ในวันนี้ครับฟุตบอลวันนี้ก็พอมีอยู่บ้างนะถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะดูบอลหลังบ้านนะครับก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ